เช่นเนี่ย
กราบพระอาจารย์ค่ะ
อ่าฮะ
คือโยม เป็นพยาบาลนะคะ
อ่าฮะ
มีหน้าที่ให้การระงับความรู้สึก แล้วบางทีจะมี
อืม
คนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะสมองตายมารับการระงับความรู้สึก
อ่าฮะ
เพื่อที่จะผ่าตัดเอาอวัยวะส่วนต่างๆไปให้กับคนอื่นๆ แล้วทีนี้ในมุมมองข้องโยมนี่ก็คือ
โอ สมองตาย
ค่ะ
จริงๆมันยังอยู่นะนั่นน่ะ
<laughs> ค่ะ
นะ
คือโยมก็เลยอยากทราบว่า พอคนผ่าตัดเขาผ่าตัดไปสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะบอกเราว่าให้หยุดการช่วยหายใจ ซึ่งในความรู้สึกของเราก็คือเราเหมือนฆ่าคนแล้วแบบนี้เราจะบาปไหมเจ้าคะ
บาป มันไม่บาปได้ไง
คือ ทุกครั้งก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ
ใช่ใช่ มันไม่เหลือหรอก นะ โอ้โหเหมือนเรานอนนิ่งๆนะเรารู้ตัวนะ โดนเฉือนนะตับไปแล้วชิ้นเอานี่ไปแล้วเอาโอ้โห โต้ตอบก็ไม่ได้นะ โอ้ทรมานนะ
แล้วอย่างนี้มีวิธีอะไรไหมคะ คือเรา มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่ทำอะค่ะ คือพอได้รับการแบบ สั่งการว่าเราต้องให้การระงับความรู้สึกในคนไข้รายนี้นะคือทุกครั้งน้ำตาจะไหล
ก็ไปฟังเขาทำไมเรา ไปฟังเขาเองเนี่ย พระเจ้าบอกการทำไปตามความเชื่อใดเนี่ยถ้าทำไปแล้วเนี่ยการฆ่าเกิดขึ้น การขโมยเกิดขึ้นการประพฤติผิดในกามเกิดขึ้น การพูดโกหกเกิดขึ้นเนี่ยจะไปทำตามความเชื่อนั้น โยมทำตามความเชื่อนั้นเองเนี่ย ใช่ไหม ทำตามใครก็คือเชื่อเขาอ่ะเขาบอกเราทำ นั่นน่ะ เราศรัทธาเขาอ่ะใช่ไหม เราต้องศรัทธาในสิ่งที่เป็นกุศล ไม่ใช่ศรัทธาในสิ่งที่เป็นอกุศล นะ อย่างนี้คนไปซื้อยาบ้าบอกทำไม่ได้หรอกเพราะเขาสั่งมาไปซื้อก็ไปซื้ออ้าวก็ไปซื้อไปทำตามก็ทำไมเราใช่ไหม แต่พระเจ้ามีหลักธรรมอ่ะ โยมก็ต้องเอาหลักธรรม ไอ้ยาบ้ามันเป็นหลักกฎหมายอันนี้มันหลักธรรมมันครอบคลุมกว่า นะ ยาบ้ามันติดคุก แต่นี่ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มันหนักกว่าโดนประหารอีกนะ <coughs> พระเจ้าบอกเธอโดนประหารด้วยหอกด้วยเหลาจึงดีซะกว่านะ ดีซะกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐินะ เพราะมันจะถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยตลอดกาลยาวนาน มันหนักกว่าอีก พระเจ้าจึงบอกว่าแม้เธอจะถูกแทงด้วยหอก วันละ300เล่ม นะตลอดทั้ง100 ปี ทุกขนาดเนี้ยก็ต้องยอมแลกเพื่อการรู้อริยสัจสี่ นะ นั้นสำคัญที่สุดคือตัวสัมมาทิฏฐิการมีวิชา การละอวิชชาให้ได้ เพราะที่สุดแห่งการถูกแทงด้วยหอกเหลาย่อมไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย มันไม่มีที่จบหรอก ซึ่งแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยพระองค์บอกพวกเราเนี่ยก็เคยถูกนำไป ฆ่าตัดคอ มากขนาดไหนมากขนาดว่าเลือดที่ไหลออกจากคอเธอมากกว่า น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ แสดงพวกเราทุกคนก็เคยทำผิดกันมา เยอะมากถึงขนาดเขานำไปฆ่าตัดคอนะ ก็ดูอย่างประวัติศาสตร์ของพวก ยุโรปพวกอะไรใช่ไหม ที่พอจับได้ก็กิโยตินเลยฉาก คอขาดนะ หรือกฎหมายของเราเองก็ตามเถอะสมัยอยุธยานั่น นะ ก็โอ้โหโหดๆทั้งนั้นแหละนะฟันคอขาดกันเยอะแยะไปหมดนะใช่ไหม <coughs> ต้นรัตนโกสินทร์ก็ตามก็ ยังใช้การตัดคออยู่เลยนะ นี่แหละ ต่างประเทศนี่ ทางตะวันออกกลางก็ ตัดคอตัดมือตัดแขนกันเป็นปกติเลยนะ อย่างนี้ เนี่ย เยอะแยะเนาะ นั้นเราก็ เชื่อใครดีอะ ชีวิตนี้เชื่อใครดีอะ ใช่ไหม มันต้องวัดแล้วนะ เชื่อตรงเนี้ยมันไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เชื่อตรงเนี้ยมันพ้นนะ สัมมาอาชีวะโยมต้องอ่านสัมมาอาชีวะก่อน การฆ่าเนี่ยเป็นธรรมที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจกับเรา นะแล้วเรานำธรรมะที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจไปมอบให้กับคนอื่นตายซะนะ <laughs> เขาก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหม
คือตัวของโยมเองก็ไม่ชอบอะค่ะคือรู้สึกว่าทำไม แต่มันต้องแก้ที่องค์กรใหญ่หรือเปล่าคะอย่างเช่นไอ้หน่วยรับบริจาคอวัยวะทั้งหลายทั้งปวง
เอ้ยเราแก้ตัวเราเองก่อน โยมไปชี้ที่อื่นน่ะมันไม่จบหรอก ใช่ไหม คนตกงานในโลกนี้ต้องเยอะนะ ใช่ไหม เป็นอีกสักหนึ่งคนไม่เป็นไรหรอก ใช่ แล้วคนที่อยู่บริษัทที่มั่นคงใหญ่ๆอ่ะใครคิดว่าจะล่มอ่ะโนเกียก็ร่วงไปแล้ว นะโกดักก็ร่วงไปแล้ว ดูสิยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นน่ะก็ร่วงไปร่วงไปอย่างเนี้ย นะมันอนิจจังอ่ะไม่แน่นอนหรอก เราเดินตามศีลสมาธิปัญญาเลยกว่าเกิดมาแล้วเนี่ยใช้ชีวิตตามใคร นะ นี่ใช้ชีวิตตามสัมมาสัมพุทธะบอกสอนไว้มาตรฐานที่สุดนะ อาตมานะ <coughs> อาตมา เป็นทหารเนี่ย อาตมาพอปฏิบัติธรรม ก่อนบวชฟังธรรมผู้เจ้าพอทำไปเรื่อยๆ อาตมาเชื่อผู้เจ้ายังไง พอจบแล้วใช่ไหมเลือกเหล่าใช่ไหม เราก็บังคับตัวเราเองมาหน่วยศึกษา ก็เป็นทหารที่ศึกษาไม่ต้องไปเจริญอะไรมันหรอกนะ <laughs> เดินเดินนั่งนั่งนอนนอนไปวันๆดีมีเวลานั่งสมาธิใช่ไหมไม่ต้องไปลบลาฆ่าฟันเขาอะไรอะไรอย่างนี้เพราะอาชีพเรามันโอ้โหฆ่าโดยตรงเลย ขืนอยากเจริญก็นู่นนะไปอยู่หน่วยรบนะไปชายดงชายแดนยิงกันอุตลุดใช่ไหม ก็ไปทำทำไม มีโอกาสละเบนได้เบนออกได้ออกนะใช่ไหม แล้วก็เบนเข็มชีวิตนะของเราออกมาใช่ไหม อยู่หน่วยที่ไม่ต้องไปทำอะไรสอนนักเรียนทำนั่นทำนี่ไปอย่างเนี้ยใช่ไหม เวลาในการภาวนาก็เยอะสบาย เห็นนะเฮ้ยมันมีช่องทางอยู่หรอก
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
นะ สัมมาชีวะดีกว่าเนาะ ใช่โอกาสมีเสมอเผลอๆโยมออกมาแล้วเนี่ย โอ้โห มีช่องทางไปอีกใช่ไหม โยมดูคนจบมาหลายๆคนที่สำเร็จในชีวิตอาจจะไม่ได้ใช้ ความรู้ที่ตัวเองเรียนมาเลยก็ได้ไปอีกเรื่องหนึ่งก็มี นะคนเป็นหมอไปอีกเรื่องหนึ่งคนเป็นวิศวะไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ นะ นั่งสมาธิรักษาศีลดีๆเหตุแห่งการสมปรารถนามันได้มาหมดน่ะ ใช่ไหม อย่าไปนั่งเปลี่ยนชื่อดู ดวงดาวตัวเลขแล้วกันนะ มันไปผิดแนวอีกนะ